ค่ะ เดี๋ยวหมอขอแนะนำตัวนะ น้องคนนี้ชื่อน้องนมสดนะคะ ดูสิคะว่าตัวเขาน่ารักขนาดไหน น้องเป็นพันธุ์ American Shorthair แคลิฟอร์เนียนะคะ แล้วก็น้องพิเศษอยู่ที่ตรงที่น้องตาแดงด้วยนะ ทีนี้เดี๋ยวของคนนี้นะคะ หมอจะสาธิตวิธีการป้อนในส่วนของตัวถ่ายพยาธินะคะ แล้วก็หยดหลังคอ แล้วก็จะมีการตัดเล็บให้ดูนะ ค่ะ เดี๋ยวหมอจะสาธิตวิธีการป้อนยานะคะ แต่ว่าของนมสดเองอะค่ะ น้องจะค่อนข้างแบบเป็นตัวของตัวเองจะดิ้นดุกดิกดุกดิกนิดนึงเนาะ เพราะฉะนั้นนะขออนุญาตเอาผ้าคลุมน้องนิดนึงนะ ก็เวลาที่เราดูดยามาแล้วเราป้อนนะคะ เราจะเลิกริมฝีปากแล้วก็ใส่ไซริงเข้าไปแล้วก็ป้อนให้เขาเลียได้เลย ตามนี้นะคะ ถัดมาเนาะ เราจะมีการหยดหลังคอนะคะ ก็คือเวลาหยดหลังคออ่ะ ก็คือจะหยดบริเวณนี้นะคะ แล้วก็จะแหวกขนนิดนึง ก็สามารถหยดยาได้เลย โอเค ทีนี้ในเรื่องของการตัดเล็บอะค่ะ เดี๋ยวให้น้องเบียร์ช่วยอุ้มนิดนึง เวลาเราตัดเล็บเขาอะค่ะ เราก็สามารถที่จะใช้กรรไกรตัดเล็บแบบเนี้ยที่เคยเห็นไปแล้วในคลิปก่อนนะคะ ตัดชึบๆให้น้องได้เลยตามนี้นะคะ ก็ตัดนิดนึง โอเค แล้วเวลาที่เราตัดเล็บอะค่ะ อย่างถ้าขาเนี้ยตัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เวลาดูอะเราก็ดูได้ว่าอุ้งเท้าน้องมีแผลด้วยอะไรด้วยหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ปกติดี เต้า
ไหนขอมือหน่อยสิ
แล้วก็อย่างมือน้องอะค่ะ อย่างขาหน้าน้องอะเล็บน้องจะค่อนข้างผิดรูปนิดนึง จะม้วนๆหน่อย เราก็จะใช้ได้เหมือนกับว่าเป็นวิธีการตัดเล็มๆไปแค่นี้ แล้วเราก็สังเกตในส่วนของฝ่ามือน้องด้วยนะ ว่าตุ่มๆของน้องปกติไหม อย่างของนมสดเองอะค่ะ จะมีตรงบริเวณที่ด้านก็คือด้านนี้ที่เป็นแอเรียที่เขารับน้ำหนักนิดหน่อยนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวมือเนี้ยค่ะ ก็ขอตัดเล็บนิดนึงนะ เช็บ เช็บ
อืม
ไม่ยอม ไม่เอา โอเค ถ้าอย่างเป็นมือเนี้ยค่ะ จะมีบริเวณที่ด้านอะอยู่ที่ ตรงอุ้งมือบริเวณนี้นะคะ ก็จะต้องคอยระวังเรื่องการเป็นแผลของเขานิดนึง
อืม
เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ กับการแนะนำวิธีการดูแลน้อง Guinea Pig ของเราหรือว่าแกสบี้นะคะ ในส่วนของตัวน้องเองอ่ะ การดูแลจัดการก็คือค่อนข้างง่าย ถ้าสมมติว่าในบางตัวที่น้องแบบไม่ค่อยอยากให้ความร่วมมือกับเราเท่าไหร่เงี้ย ทางคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะให้น้องกินหญ้ากินขนมของเขาไปได้นะคะ วิธีการตัดเล็บอะค่ะ อาจจะดูแบบยากหรือว่าตะกุกตะขักนิดนึงอะค่ะ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ถ้าพยายามที่จะทำให้เขาตั้งแต่เด็กอะค่ะ แล้วเล็มทีละนิดทีละนิดอะค่ะ หรือถ้าทำไม่ได้จริงๆ เราเล็บเขาก็เริ่มยาวหมอแนะนำว่าอาจจะต้องพาไปโรงพยาบาลใกล้เคียงนะคะ ที่เขาสามารถตัดเล็บในส่วนของน้องแกสบี้ได้เนาะ แล้วก็ทีนี้ในส่วนของการป้อนยาค่ะ หมอแนะนำว่าจะต้องฝึกทำอยู่แล้ว เพราะว่ามีการป้อนในส่วนของวิตามินซีนะคะ ถ้าสมมติว่าน้องเขาไม่ค่อยอยากที่จะกินยาเท่าไหร่ สามารถผสมกับพวกน้ำแดงน้ำหวานได้ แต่เราต้องระวังในส่วนของน้องแกสบี้ที่ ไซส์ค่อนข้างอวบๆนิดนึงอย่างของนมสดนะคะ ทีนี้ในส่วนของพวกการหยดยาก็แนะนำว่าให้ทำเพื่อป้องกันพวกไรผิวหนัง แล้วก็พวกขี้เรื้อนที่ผิวหนังเนาะแล้วก็ป้องกันเรื่องของการติดเชื้อด้วยถ้าเราเลี้ยงรวมกันหลาย ๆ ตัวค่ะเดี๋ยวยังไงวันนี้นะคะ หมอกิฟต์นะคะ น้องเวนเนิร์ดเบียร์นะ แล้วก็น้องนมสดแล้วก็โรงพยาบาลสัตว์ Kachavet ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ